นะ
มาจุดคัดกรองไหม
ขอยินดีต้อนรับ ท่านสาธุชน
ค่ะ
ทุกท่านเข้าสู่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงจังหวัดแพร่
มีเจ้า
วันนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ทางวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านสสศิริวัลปราศจากศัตรูสสบัญชีรายรายชื่อ ของพรรคประชาธิปัตย์ ได้พา ท่านคุณโยมสุขสนั่นคุณโยมภาวนาโชติกาเสถียร
ก็จะ
ประธานมูลนิธิ คนหูหนวกใน
อนุเคราะห์อนุเคราะห์คนหูหนวก
อ่า
ในพระ
พระบรมราชูปถัมภ์
ในพระราชูปถัมภ์
อืม
คุณแม่อมราพร มุ้งทองนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่
ต้องถามใครนะต้องถามใคร มีด้วย
ได้นำ ข้าวปลาอาหาร มาม่าปลากระป๋องเพื่อที่จะมาทำบุญ มาเติมตู้ปันสุขกันณที่ตู้ปันสุขบริเวณเชิงบันไดสุระไอ้ก้อม วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง
อืม
เรียบร้อยแล้วนะ มีน้ำหยาดก็ให้ท่านได้กรวดน้ำนะฮะ
อืม
ขออนุโมทนาสาธุ
อืม
ทุกผู้ทุกท่าน ซึ่งนำโดยท่านสสศิริวัลปราศจากศัตรูสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมกับคุณโยมสุขสนั่นคุณโยมภาวนาโชติกาเสถียร
จง
ประธานมูลนิธิ
อ่า
อนุอนุเคราะห์คนหูหนวก
นะ
อันอนุเคราะห์คนหูหนวก
อนุเคราะห์คนคนหูหนวก
ในพระบรมราชินูปถัมภ์
เนี่ย
ในพระบรมราชินูปถัมภ์
อนุราชินูปถัมภ์
คุณโยมพงษ์สวัสดิ์นะ
สุภสิริ
สุภาสิริ
ประธานสโมสรสโมสรฟุตบอล
ประธาน สโมสรแพร่ยูไนเต็ด
ฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ด
คุณโยมแม่อมราพรมุ้งทองนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยคณะวันนี้ ทางวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงได้รับเกียรติอย่าง ยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายได้นำข้าวปลาอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งเป็นมาม่าปลากระป๋องนม มาใส่ตู้เติม ตู้เติมปันสุขกัน เราฐานะเป็นคนไทย
ตู้ปันสุข
เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้นเมื่อเรา เห็นว่าตามสถานการณ์อย่างนี้ พี่น้องประชาชน ทั้งชาวไทยชาวโลกได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า กัน
อืม
ท่านทั้งหลายก็มีน้ำจิตน้ำใจในการมาแบ่งปันสุข ทางวัดพระธาตุช่อแฮก็จัดโรงทานทั้งประจำอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮและจัดโรงทานเคลื่อนที่ไปทุกอำเภอในจังหวัดแพร่ ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ซึ่งมีมูลนิธิพระธาตุช่อแฮก็ให้การสนับสนุน วันนี้ทั้งหลายมาเติมสุขมาปันสุขให้ซึ่งกันและกันมีความอนุโมทนาชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ข้าวปลาอาหารมาม่าปลากระป๋องนมที่มาถวายแล้วก็จะนำใส่ตู้ปันสุขกันก็ขอแบ่งปันความสุขให้ซึ่งกันและกันขอแผ่บุญแผ่กุศลไปถึงอย่างผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญในคุณสัพเพสัตตาน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายนะที่ถึงแก่กรรมไปแล้วและนะเพื่อแผ่บุญกุศล หรือว่าแบ่งปันบุญกรรมให้แบ่งปันบุญกันให้กับทุกผู้ทุกนามที่มีชีวิตอยู่ขอได้มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาเข้มแข็งที่จะมีวัคซีนอันสำคัญในการป้องกันโรคโคโรนาโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ ยะถาวาลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อนุโมทนาสาธุได้รับแล้ว อาตมาก็จะ
ค่ะ
นำใส่ตู้ปันสุขกัน
ค่ะ
นะตอนนี้ท่านประเคนอาตมารับแล้วอาตมาก็จะ
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันให้กับคุณโยม
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าภาพด้วยกันนำอาหารเหล่านี้ใส่ตู้ปันสุขนะเจริญพรด้วยนะ
ค่ะ อา
ท่าน พงศวัสดิ์นะหรือพี่โกปี้
อา
นะ
ใส่เอาใส่ตู้
ช่วยกันเลยฮะนะใส่เป็นชุดเป็นชุด ใส่เป็นชุดเป็นชุด ตู้ปันสุข วันนี้คณะท่านสสสิริวัลปราศจากศัตรูพร้อมด้วยคณะ ได้นำอาข้าวปลาอาหารมาม่าปลากระป๋องมาถวายแล้วก็ใส่เติมตู้ปันสุขกัน ตู้ตรงนี้ได้ตั้งมาตั้งแต่วันที่วันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วเราก็แบ่งปันสุขให้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ อ้าว ใส่
อ่าณตรงนี้เป็นบันไดโซลาไอก้อม อ่าอยู่ทางทิศเหนือ ขององค์พระธาตุช่อแฮ ซึ่งบันไดนี้บันไดโซลาไอก้อมผ่านซุ้มสวัสดิภาพ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านสสสิริวัลปราศจากศัตรู สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับคุณโยมสุขสนั่นคุณโยมภาวนาโชติกาเสถียรคุณโยมพงษ์สวัสดิ์สุภาสิรินายกสโมสโมสร แพร่ยูไนเต็ดแล้วก็คุณโยมแม่อมราพรม่วงทอง นายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ท่านได้มา กราบสักการะพระธาตุช่อแฮและก็นำข้าวปลาอาหาร มาม่าปลากระป๋องมาเติมใส่ตู้ปันสุขกันณเชิงบันไดโซลาไอก้อมทางทิศเหนือขององค์พระธาตุช่อแฮ เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาท่าน ไปเยี่ยมชม พืชผักสวนครัว ที่เราร่วมด้วยช่วยกันในการปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาผลคุณน่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมกันพร้อมๆกัน
ค่ะ
สตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัยสมาคมสตรีอำเภอเมืองแพร่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
อืม
ทุกตำบลในอำเภอเมืองแพร่คุณมีโยมแม่อมรพรนามุ่งทองในฐานะนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่
เจ้า
พา ชาวสตรีทั้งหลายมาช่วยกันปลูกกันเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เมษายน ค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมก็ครบหนึ่งเดือนเรามาดูซิว่าผลผลิตที่เราช่วยกันปลูกเมื่อวันที่
อืม อ่า
ยี่สิบสาม เมษายนถึงวันนี้เนี่ยหนึ่งเดือนเป็นอย่างไร
ฮะ
อาตมานำผักสลัดพร้อมกับผักบุ้งเอาไปฉันละสองสามคาบแล้วนะ
อื
สาธุ
<laughs>
สาธุ
ม
เนี่ยผักสลัดเนี่ย
ได้บุญ
อันนี้ท่านรองวรยานเป็นคน
เนี่ยผักสลัด
อ่า
นะ
ปลูก
ค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่
แพร่
พร้อมกับพระโกศัยเจติยาลักษณ์
เดี๋ยวต้องทำป้ายมาใหม่ กับท่านเจ้าคุณ
อ่า
พร้อมกับท่านพระครูโกศลพิพัฒนคุณคณะสงฆ์พระเณรช่วยกันปลูกกันเมื่อวันที่
เจ้า ฮะ
ยี่สิบสาม
อ๋อ
แม่บ้านช่วยกันนี่ผักบุ้ง
อันนี้เป็นผักบุ้งอืม
อันนี้ผักบุ้ง
ผักบุ้งเราก็เก็บเอาไปฉันแล้ว
อ่า
นะ ตอนนี้มะเขือกำลังขึ้นยังสวย
อันนี้ พัฒนาชุมชน
อืม
มะเขือนี่แม่ปลูกเอง
เออเมื่อมะเขือมะเขือ
<laughs> มะเขือ
กำลังออกกำลังอ้วนเลยเนี่ยนี่คือหนึ่งเดือน อ่าหนึ่งเดือนอันนี้เริ่ม
มะเขือเจ้าพระยา
เนี่ยมะเขือนี่เห็นออกดอกแล้วนะ
ค่ะ
ออกดอกแล้วอีกไม่นาน อันนี้ก็ผักเนี่ย คำเมืองก็บอกก้อมก้อ
กลมกล่อม
กำก่อ
นะก้อมก่อ
หอม
สวยจังเลยนะฮะเนี่ย
อืม
น้ำใหม่
ผลผลิต ถือว่าที่วัดพระธาตุช่อแฮนี้เป็นไอดอลเลยนะ
จ้ากำก่อ ค่ะค่ะ
ของการนำพา
มีผักบุ้ง
อันนี้ของตำบลป่าแดง
การปลูกพืชผักสวนครัว
ค่ะอ๋อ
นี่ของตำบลป่าแดง
วันนั้นนะวันที่เดือนเมษายนนี่ร้อนมากเลยนะ
อ๋อ
อาตมานี่ต้องมาบุกเบิกพื้นที่
ร้อนร้อน
นะเอาจอบมาคำเมืองก็มาบกเองมาขุดเองเลย
มาขุด
อ่า
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์เลย นะอันนี้ขิงอะไรขิง
อันนี้ขิง
เริ่มแล้ว
นี่ขิงก็ใครไม่อย่างก็เอามาปลูกอีกน่ะ
ทำเป็นแปลง
ก็
อันนี้ก็บอล ข้าวเมืองก็วัดตูน
ตุน
นะใบตูน
อืม
อ่าใบตุน
นะใบตูน อ่าก้อมก่อ
จ้าก้มก่อ
นะก้อมก่อ
นี่อันนี้อันนี้
อันนี้ก็ใบหอมนะฮะ
โหระพา
ต้นหอม
ต้นหอมใบหอมต้นหอม
ผักชีต้นหอม
นะฮะผักชีต้นหอม
ต้นหอมในหอยสิตำบลห้วยม่า
<laughs>
ตำบลห้วยม่าปลูกต้นหอม
คือถ้าถูกฝน
อ๋อนี่เขาก็ต้องเปิดเปิดน้ำมา
ปลูกไม่กี่วันนะฝนก็ตกลงมาเลย
อ่า น้ำสปริงเกอร์มี
อ่า
วันที่วันที่หก
นี่พริก
คำเมืองก็ว่าเจี๊ยก้อมก่อ
อ่ะ
เอาไว้กับแกงหน่อไม้ ยำหน่อไม้
โอ้โหนี่ท่านท่านเตรียมไว้สำหรับทำ
นะแกงหน่อไม้ ทำสวนครัวโดยเฉพาะเลย
เป็น อ๋อโอ้ยดีมากเลย
ครั้งก่อนนั้นก็ทางเกษตรจังหวัดแพร่ก็มามาช่วยกัน อันนี้ก็สาระแหน่
อ๋อ อ่าอ่า
ต้นสาระแหน่แต่เราไม่ได้ทำตัวเป็นสาระแหน่นะ
อ่า
กินสาระแหน่แต่ไม่ได้ทำตัวให้เป็นสาระแหน่
อ่า อ่า เขาห้องว่าผักไผ่หอมดวน
ผักพายหอมดวนแม่น
อันนี้ผักกาดกวางตุ้ง
ผักไผ่หอมดวน อ่า
อันนี้ฟักทองนะฟักทอง
อ่า
ทุกอย่าง ผักกาดกวางตุ้ง
ผักปังก็ไม่
แล้วก็ ต
ผักอ่ะ
้นนี้เนี่ยถ้าเป็นภาษากลางก็บอกว่าอะไรนะผักอะไรนะเชียงดมเชียงดา
ผักเชียงดา ค่ะ
ถ้าเป็นคำเมืองก็บอกว่าผักง่อนไก่
ผักเชียงดา ผักมันไก่
อ่า
เนี่ยเราก็พยายามจะทำให้ปลูก
ผักเสงอ่าว่าได้หลายหลายอย่าง
นะ ได้หลายอย่างเนี่ยผักบุ้ง
ตรงนั้นเนี่ย ตำบลเหมืองม่า
นะตั้งเก็บเอาไปเอาไปทานเอาไปฉันให้แม่บ้านที่เราช่วยกันปลูกนะให้มาเยี่ยมชมบ้าง
เจ้า
อ่าอ่า
เจ้า
แล้วก็ต้องการก็แบ่งปันกันไป
อ่า
เจ้า
อ่าอ่า
นะท่านสสศิริวัลเนาะ
ค่ะค่ะ
เจ้า
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นพืชผักอาหารสวนครัวปลอดสารพิษ
เนี่ย ตรงนี้งามมากเลย
ลงลงลายตลอดค่ะลงลายให้มาดู
นะ ใช่ โยมแม่อมรพรมุ้งทองนี่ก็จะมาเยี่ยมตลอดเลย
ค่ะ
อืม
นะ
ต่ำค่ะ
อืม
ขโมยมาเยี่ยม
อ่าอ่า
ไม่ได้บอกอาตมา
แอบ
ท่าน
อ่า
มา
มาเยี่ยมแล้วก็ถ่ายรูปก็ส่งให้อาตมาว่ามา
ส่ง
อ่าอ่า
เยี่ยมแล้วนะ
อ่า
<laughs> เป็นห่วงเป็นใย
อ่า
ค่ะ
คือไม่ได้ปลูกทิ้งปลูกขว้างงานนี้เราไม่ได้ปลูก
อ่า
ต้องตามมาดูตลอด
ทิ้งปลูกขว้าง นะตามมาดูตลอดเลย
ค่ะ
นะเดี๋ยววันหลังอาตมาจะให้แม่ครัวมาเก็บ
อ่า
ว่าได้ผลจริงๆงานนี้
ค่ะ
สนองนโยบายของรัฐบาลด้วย
เปิ้นมา เปิ้นมาบกเองเลยนะมาฟื้น
โอ้โ
ทุกอย่าง
มาฟื้นดิน
ห
นะคือทุกอย่างเนี่ย
อันนี้ต้นอ้อ
เราจะต้องทำพื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ต้น
ทั้งพื้นที่คอนกรีตและจะมีพื้นที่สีเขียวแล้วก็มีพืชพืชผักสวนครัว
อืม
เนี่ยตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีผักกาดปลูกกันขึ้นมา
อ
อันนี้ตำบลื
ม
นะช่วยกัน
แม่ยม
โอ้โห
นะฮะ
อืมตำบลต้องให้
ที่ตอนนี้ก็คือที่
อันนี้
ต้องให้เขาทำป้ายมาใหม่อันนี้
สำคัญคือ ใบกะเพรา
กะเพรานี่มีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มากใช่
ตรงนี้เป็นลานลานจอดรถทางทิศตะวันออกนะเฉียงเหนือของอองค์พระธาตุช่อแฮเราจะเห็นทั้งองค์พระธาตุช่อแฮแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พระอุโบสถตั้งตระหง่านอยู่ฝั่งนี้
สดค่ะ ค่ะ
มีอะไรก็คุยกับพี่น้องประชาชนได้
ค่ะ กับนมัสการพระคุณเจ้าท่านโกศัยเกติยรัตน์
ได้เลยเจริญพร
เจ้าวาดวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมด้วย คุณอมรพรมุ้งทองนายกสตรีจังหวัดแพร่นะคะรวมทั้งคุณสุขสนั่นโชติกเสถียรคุณภาวนาโชติกเสถียรประธานมูลนิธิ คนหูหนวกในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้มา เยี่ยมชมและก็ได้มากราบนมัสการ เจ้าอาวาสท่านโกศัย เตติยารัตน์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮนะคะรวมทั้ง ชื่นชมยินดีประทับใจกับโครงการตู้ปันสุขของ วัดพระธาตุช่อแฮค่ะแล้วก็เป็น เจ้าอาวาสที่ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ได้มาแวะเยี่ยมชมที่พระธาตุช่อแฮแห่งนี้และคนชาวแพร่ด้วยค่ะท่านได้ ทำครัวนะคะและท่านก็ได้มีโครงการดีๆให้กับประชาชนชาวแพร่แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวแพร่และคนไทยนะคะมาร่วมกัน ใส่ ตู้ปันสุขของวัดพระธาตุช่อแฮเพราะท่านก็จะเอาไปมอบให้กับคนทั่วประเทศรวมทั้งทั่วในจังหวัดแพร่ด้วยนอกจากนั้นท่านยังมีโครงการปลูกพืชผักสวนครัวโดยสมาคมสตรีจังหวัดแพร่นะคะมาปลูกพืชผักสวนครัวมีผักบุ้งมีผักหลายๆอย่างค่ะที่สามารถมาเยี่ยมชมแล้วก็มาแบ่งปันได้ ประธานสตรีในจังหวัดแพร่นะคะได้ร่วมกันปลูกขึ้นพี่น้องประชาชนมาดูตัวอย่างที่ ท่านเจ้าอาวาสท่านพระโกศัยเจติยรักษ์ได้ทำไว้ให้เป็นตัวอย่างกับพวกเราก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะคนไทยทั้งประเทศค่ะมาแวะเยี่ยมชมและมาดูโครงการที่ท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุช่อแฮได้ทำไว้เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆที่ในประเทศไทยค่ะก็ขอ อนุโมทนาแล้วก็ขอ ให้กำลังใจประทับใจที่ท่านได้มีโครงการดีๆให้กับพวกเราค่ะ
ขอเจริญพรขอบคุณอนุโมทนาท่านสสสิริวัลปราศจากศัตรู สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมกับ คุณโยมสุขสนั่นคุณโยมภาวนาโชติกาเสถียร แล้วก็คุณโยมแม่อมราพรบุ้งทองนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ คุณพงษ์สวัสดิ์สุภสิริ นายกสโมสร ฟุตนายกสโมสร
มันแพร่
ฟุตบอล แพร่ยูไนเต็ด วันนี้ ยินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้มากราบสักการะพระธาตุช่อแฮและก็นำข้าวปลาอาหาร นะมาม่าปลากระป๋องมาเติมบุญใส่ตู้ปันสุขกัน แล้วก็ยังไม่พอได้มาเยี่ยมชมการปลูกพืชผักสวนครัวที่เราปลูกกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา วันนี้ครบหนึ่งเดือน
อืม
ก็เห็นผลผลิตแล้วน่าดีใจน่าชื่นใจที่ทางวัดพระธาตุช่อแฮร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ทางกลุ่มสตรีแม่บ้านทางจังหวัดแพร่ได้ใช้พื้นที่วัดพระธาตุช่อแฮนี้เป็นพื้นที่ตัวอย่างของการปลูกพืชผักสวนครัวในวัด
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ทางกรมการพัฒนาชุมชน นะฮะได้ถวายเมล็ดนะพืชพันธุ์นะแด่นะเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้วพระองค์ก็ได้ประทานเมล็ดพืชผักนี้ให้กับตัวแทนของทุกจังหวัดแล้วที่จะนำมาปลูกตามวัดต่างๆนั่นก็แสดงว่าตอนนี้วัดพระธาตุช่อแฮปลูกมาแล้วหนึ่งเดือน
อืม
แล้วเมล็ดพันธุ์พืชนั้นกำลังได้รับประทานจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่จะได้ทำการปลูกในวันโอกาสต่อไปฉะนั้น การได้ทำปลูกพืชผักสวนครัวในยามนี้เรามาแบ่งปันกันเรามาอยู่บนพื้นฐานของความเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะในยามอย่างนี้อาตมาก็ขอเป็นตัวแทนพระสงฆ์ ต้องขอขอบคุณอนุโมทนากับทุกภาคส่วนนะที่เรามาแบ่งปันซึ่งกันและกันณเวลานี้อาตมาเชื่อว่าเราจะต้องผ่านวิกฤตนะของการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไป
อืม
พร้อมๆกันอย่างมีความสุขวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับท่านสสศิริวัลย์ ปราศจากศัตรูพร้อมด้วยคณะที่มาเยี่ยมชมมากราบสักการะพระธาตุช่อแฮและมาพื้นที่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เป็นทางทิศตะวันออกนะเฉียงเหนือของวัดพระธาตุช่อแฮน้อยนักที่คนจะได้มาตรงนี้เนาะเรามาเห็นว่ามีพืชพันธุ์ต้นไม้สีเขียวขึ้นมาเยอะแยะเลยวัดพระธาตุช่อแฮเป็นวัดที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศนะว่าวัดส่งเสริมสิ่งแวดล้อมท่านก็เราพยายามจะให้มีสีเขียวให้มากที่สุดและความสะอาดสะอ้านแต่ทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่เรามีความตระหนักแต่เราไม่ตระหนกนะตรงนี้ก็ขออนุโมทนาขอนะเจริญสุข
อืม
ด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารและสมบัติธรรมสารและสมบัติตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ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 
ขออนุโมทนาขอเจริญพร
วันนี้เราได้มา
ผ่านช่องทางนี้คุยกับประชาชนทำกิจกรรมไหว้พระให้ให้คนทางบ้านก็สวดตามไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วย
ดูตัวอย่าง เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮนะคะ ท่าน โกศัยเจติยรัตน์ได้ทำตัวอย่างให้กับพวกเรา
กราบสติปัฏฐานเดินจงกรมนั่งสมาธิไปด้วยสอนทางออนไลน์
ชาวแพร่ได้เห็นนะคะว่า ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะต่อสู้ภัย
ต้องมีแบบนี้ต้องแบบนี้นะ
ไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็
ไปด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้น
ก็ อ๋อก็ก็
กำลังทั้งหลายที่ท่าน
ก็ต้องเป็นภาษาอย่างน้อยก็คือได้เห็นว่าเราทำอะไร
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ ท่านโกศัยพระคุณเจ้าท่านโกศัยเตจิยรัตน์
ทำอะไร คือ
จะ
คือเราพยายามดูพฤติกรรม
ได้รวมพลังคนไทยทั้งประเทศ
เออดูพฤติกรรม
ต่อสู้ให้ผ่านพ้น
ยิ่งการปฏิบัติธรรมนะเห็นเขากราบ
โควิดสิบเก้าไปด้วยกันค่ะขอให้เราผ่านไปด้วยกันนะคะ
เราใช้อวัจนภาษา